กราบสบายดีพี่น้องป้องไปสุภาพสุคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Freefire มาเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิลงโหมด สี่ วี เอส หนึ่ง ในโหมดแรง นี่เฮาสิจังไดไปจังไดมาเบิ่ง รอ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 เข้าเกมก่อน มันมาเป็นคู่มันมาเป็นคู่แม่นี่ เฮ้ยขี้เดียดเด้ รอรอเข้าเกมก่อนรอเข้าเกมก่อนเจออย่างก็ได้มื้อนี้เนี่ยขอแต่จะเจอโปก็พอสิมาสองสามตีก็ได้ เดี๋ยวเข้ามาเกมแล้วเข้ามาเกมแล้ว หาวขึ้นมาแต่ให้แต่นายนี่มาแคสเกมเลยนะ <laughs> มาเขาเลือกเมืองที่จะลงก่อน ย่นมาไปซิก็น่าจะลงที่ อะ เอาเป็นโรงสีซะเนาะ เอาเป็นโรงสีซะ เจ้าว่าเมืองสีเป็นเมืองเดือด โอ้ยผมนี่ก็ได้เนาะ จักตัว เว้ยห้าตัวห้าตัวตีหนึ่งกับตัวหนึ่ง มาเดี๋ยวฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เอ็ม พี สวย ฟาร์มมัด หมวกหนึ่งเก่าไปก่อนวะ โอ้ยเอเคเอเค มันยิงกันอยู่รวมยิงทางอยู่ ดาวหนึ่ง โอ้ซ้ำบ่ได้วะ ดาวสอง ดาวสาม ดาวสี่เอ้ามันสู้มันขึ้นมาว่ะ เรียบร้อย อืมแตกไปสามแล้ว อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว เดี๋ยวดิ ก็หมดเตี้ยครับก็หมดเตี้ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งลาดลาวก่อนเบิ้งลาดลาวก่อน ฟาร์มฟาร์มฟาร์มตอนนี้ต้องฟาร์มให้ไวก่อนก่อนมีตีอื่นสิมา เครื่องร่อน เออจากเบ้าจากอันจากระบายเรื่องเครื่องร่อนอยู่มันเอาเข้ามาเหี่ยงเนาะมาบ่ เอาเข้ามาก็เกินไป เฮ้ยมีสักตัวใส่ถังนะ ຊາດ ຢ່າງທີ່ຕ້ອງຊາດ ຊາດ เฮ้ย บ่ได้ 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 ให้มันโดดแล้ว อือหัวแตกไปดิ ฟาร์ม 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 ตอนนี้ต้องฟาร์มก่อน เอาเราบ่มีก้อยอีกตัวเฮ้ย เอากระเป๋าก็เต็ม เอาเจอคนอีกกันบ่นี่ บ่เจอคนจักเทื่อเว้ย เฮ้ย คนอยู่ฝั่งคุณ คนอยู่ฝั่งคุณ อืม การในวอลก่อน โอ้ เป็นตี้เลยวะ โอ้ คือบ่ดาววะ เอ้า คือบ่ดาว เออเด้ดาวหนึ่งแล้ว ซ้ำ อุ้ย แตกไปหนึ่ง ดาวสอง ดาวสาม แตกหนึ่ง แตกไปอีกหนึ่ง มันมีตัวในบ้านเนี่ย มันเข้าไปใส่มันคือบอกมาเลยวะ อุ้ยเกือบแตกแล้ว ชาร์จอย่างที่ต้องชาร์จ มันอยู่เทิง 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 เดี๋ยวไปดึกระเบิดกัน อืม บ่ลงมาแท้เลยถ้าเบิ่งต้องมันต้องถ่าขึ้นชาร์จ โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ มันมีสูตรอยู่มีสูตรอยู่ ห้องนี้น่ะ เขาบ่ท่าขึ้นชาร์จก็ได้บอลนี่น่ะ มันมีสูตรอยู่ แน่มึงนางทันบ่อืม เรียบร้อย ก็หมดตี้อะครับ เก้าคิวแล้วเก้าคิวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวฟาร์มฟาร์มฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งอยู่ทางซ้ายมือ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ไอ้วอลไปอยู่ใส่เบิดวะไอ้วอลมีแต่สองลูกนึงไปเขาอยู่วันนี้เฮ้ยพี่ตัวโอ้มาบุยุดบุยอนเลยวะมันอยู่เทิงนี่มันอยู่เทิงนี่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 มันอยู่เทิงบ้านเอลนี่เดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มแป๊บนึงมันมาแล้วอืมโอ้ยบเต้ดาวหนึ่งตามก่อนเอ้าซ้ำบ่ตายมูนมาแล้วอืมบเต้ไปเด้เดี๋ยวฟาร์มฟาร์มขอตัวฟาร์มขอตัวฟาร์มก่อนตอนนี้เขาได้สิบเอ็ดคิวแล้วตอนนี้นะฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนอ่ะไปไปล่อค่าต่อไปล่อค่าต่อมันไปยุดใส่เบิร์ดเจ็ดตัวนี่ขอเบิร์ดได้บ่นี่ <laughs> มีโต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 อืมหัวไปดิเอ้าเอ้าคือซ้ำบ่ดาวดาวหนึ่งเอ้าโอ้ลูกปืนเบิร์ดเอาซื่อเนี่ยมันบั๊กบ่นี่ดาเมจบั๊กมันบ่นี่เออเออเออเฮ้ยกูอยากยิงเด้เราบ่มีลูกปืนซื่อ ไปก่อนไปก่อนบ่มีลูกปืนสู้มันเว้ยสู้มันบ่ได้ดอก ยิงไปมันดาวก่อนดาวซื่อๆเดี๋ยวถ้ามันมาซาร์ทเฮาดีกว่า มันอยู่ซ้ายมือเห็นมั้น่ะ มันแล่นไปซ้ายมือเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนเบิ่งตัวนี้ก่อนเช็คทางนี้ก่อน นี่นี่มันแล่นเข้าในบ้านนี่เมื่อกี้นี่นะ เฮ้ยเด้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซ้ำก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้คิว เดี๋ยวลูกปืนได้ลูกปืนแล้ว สวย มันแล่นมาแล้ว อืมหัวไปดิ มันอยู่เทิงป้อมเนี่ยมันบ่ลงมาอีกเทื่อเว้ย นี่ไงนี่ไงเนี่ยมันนั่งอยู่เนี่ย มันบ่ลงมาอีกเทื่อ โอ้ยผู้ใดแซดมานี่ ห่วย เดี๋ยวดิ อุ้ยบ่แตกสิ เฮ้ยมีตัวซ้ายมือ เดี๋ยวดิมันโดดดองๆอยู่หั่นเดี๋ยวเดี๋ยวอือ อืมน่ะมันโดดดองๆอย่างอยู่หั่น <laughs> ว้า มันอยู่ป้อมมันบ่ลงมาอีกเทื่อไปเอ้ามึงลงมามึงตายนะวงบีบน่ะ อืม เรียบร้อย ได้ใส่สนามได้ที่ดึงมามื้อนี่ <laughs> หัวใส่มันหัวใส่มันหัวใส่มันก่อน เอา ใครมักคลิปนี้ก็ขอฝากเนาะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ อยากติชมหยังก็คอมเมนต์ลงเลยเนาะทางลุ่ม สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปละ